ผีบาทเดียว ภูมิใจเสนอ เรื่อง แฟนเก่า ก่อนรับชม โปรดช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ ขอขอบคุณล่วงหน้าทุกท่านที่กด ขอให้ผีคุ้มครอง โยธินและมุกแฟนสาว เป็นนักศึกษาจบใหม่ อายุเพียงยี่สิบต้นๆ ทั้งสอง คบหาดูใจกันมาได้สักระยะหนึ่ง ตั้งแต่ตอนสมัยยังเรียนอยู่ และตกลง มาสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน โยธิน หนุ่มหล่อเข้มสูงกำยำ ทำงานเป็นสถาปนิก ส่วนมุก หญิงสาวผิวขาว ตัวเล็กผมดำยาวสลวย ทำงานเป็นนักการตลาด ทั้งคู่ได้ทำงานบริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพด้วยกัน เมื่อเริ่มตกลงปลงใจจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน โยธินและมุก จึงร่วมกันกู้ซื้อบ้านสองชั้นหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ท้ายซอยของหมู่บ้าน เพียงเพื่อความสะดวกในการเดินทางไปทำงาน โยธินและมุก เป็นเด็กต่างจังหวัดทั้งคู่ โดยปกติ จะกลับบ้านไปหาพ่อแม่กันก็เฉพาะช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญเท่านั้น แต่มีอยู่วันหนึ่ง เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้น วันนั้น โยธินต้องเร่งทำงาน ไม่สามารถขับรถไปส่งมุกกลับบ้านที่ต่างจังหวัดได้ จึงทำได้แต่เพียง ขับรถมาส่งที่หมอชิด เพื่อให้แฟนสาวนั่งรถประจำทางกลับบ้าน หลังจากที่ส่งแฟนสาวเสร็จ เขาจึงรีบกลับบ้านเพื่อไปเร่งทำงานต่อ ในระหว่างที่เขาทำงานอยู่นั้น เขารู้สึกมึนๆในหัวขึ้นมาทันที อาจจะเป็นเพราะความเพลียที่เกิดขึ้น เวลาตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนเข้าไปแล้ว จู่ๆโทรศัพท์มือถือของโยธินก็ดังขึ้น เมื่อเขาดูโทรศัพท์ ก็พบว่ามุกนั่นเองที่โทรกลับมา เขาจึงได้รับสาย โดยมุกได้โทรมาบอกว่า รถโดยสารที่นั่งมานั้น คนขับรถขับเร็วมากๆ ซึ่งทำให้เธอตกใจกลัว โยธินก็ได้แต่ปลอบใจกลับไป เพื่อให้เธอสบายใจและหมดกังวล หลังจากที่วางสาย มุกยังคงส่งโลเคชั่นของเธอมาให้โยธินอีกด้วย เหตุการณ์นี้ทำให้ในใจของโยธิน เป็นห่วงแฟนสาวขึ้นมาทันที ด้วยความที่ไม่เคยต้องปล่อยให้เธอ ต้องเดินทางตามลำพัง หลังจากทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว โยธินเหลือบตาไปมองดูนาฬิกา ขณะนี้เวลาก็ปาไปตีสามแล้ว เขาจึงรีบเข้านอน ขณะที่จะเอามือไปปิดไฟตรงหัวเตียงนอน จู่ๆ เขาก็ได้ยินเสียงมุกแฟนสาวเรียกอยู่หน้าบ้าน แต่เขาก็ไม่ได้ขานรับ เพราะในใจก็รู้ดีว่าตัวเองนั้นเพิ่งไปส่งมุกขึ้นรถโดยสาร เมื่อไม่นานมานี้เอง ประกอบกับว่าตัวเองอาจจะหูแว่วไปเองเพราะความเป็นห่วงมุก จากนั้นโยธินก็เอนตัวลงนอนหลับที่เตียง นอนยังไม่ทันจะหลับดี เขาก็ได้กลิ่นน้ำหอมลอยเข้ามาในจมูก ซึ่งกลิ่นนั้นเป็นกลิ่นน้ำหอมของมุกที่เธอใช้ประจำ กลิ่นน้ำหอมนั้นฟุ้งกระจายเต็มห้องนอนของเขาไปหมด โยธินคิดในใจว่า อาจเพราะคิดถึงแฟนสาวมากเกินไป เลยทำให้คิดฟุ้งซ่าน กระทั่งจนเวลาเช้าของอีกวันหนึ่ง ก็มีสายโทรศัพท์ปริศนาโทรมาหาเขาตั้งแต่เช้าตรู่ เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ไม่คุ้นเคย เมื่อเขารับสาย จึงรู้ว่าโทรมาจากกู้ภัย กู้ภัยได้แจ้งชื่อนามสกุลของมุกได้อย่างถูกต้อง และได้แจ้งว่า รถที่เธอโดยสารไปนั้น เกิดอุบัติเหตุตกข้างทาง จนทำให้มีผู้เสียชีวิต ซึ่งหนึ่งในนั้น ก็คือมุกแฟนสาวของเขานั่นเอง เมื่อโยธินได้ยินดังนั้น ตัวของเขาก็ชาไปหมด ฟังไม่ได้ศัพท์อะไรทั้งนั้นที่กู้ภัยพูด เพราะในใจ ก็แทบจะไม่เชื่อสิ่งที่ตนเองได้ยิน ด้วยความตกใจและความเสียใจ แบบที่อธิบายใครไม่ได้ กับการสูญเสียของเขาในครั้งนี้ ซึ่งกู้ภัยได้แจ้งจุดที่เกิดอุบัติเหตุ ก็คือโลเคชั่นที่มุกได้ส่งให้เขาก่อนเสียชีวิตนั่นเอง หลังจากนั้น โยธินและพ่อแม่ของมุก ก็ได้เดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาล และนำมาบำเพ็ญกุศล ที่วัดบ้านเกิดของมุกนั่นเอง ในระหว่างงานศพนั้น โยธินพักที่โรงแรมใกล้บ้านของมุก วันสวดศพวันแรก เขาช่วยงานกลับมาที่โรงแรมก็เวลาดึกแล้ว ในระหว่างที่เขาขับรถเข้าโรงแรม ได้ผ่านป้อมรปภ. ซึ่งมีเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าอยู่ เขาก็เหลือบเห็นว่า รปภ.จ้องมองหน้ารถเขาแบบแปลกๆ เมื่อจอดรถแล้ว เขาจึงรีบเดินขึ้นห้องพัก ในระหว่างที่เดินเข้าไป ผ่านเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ของโรงแรม พนักงานทุกคนจ้องมองที่เขา แล้วพูดคุยซุบซิบอะไรกัน จนทำให้เขาแปลกใจอีกครั้ง แต่ด้วยความเพลีย เขาจึงมุ่งหน้าเข้าไปยังห้องพัก เช้าตรู่ของวันใหม่ ขณะที่เดินทางไปงานศพ เมื่อผ่านเคาน์เตอร์ต้อนรับ มีพนักงานคนหนึ่ง ก็รีบวิ่งมาบอกว่า ในระหว่างที่โยธินเดินเข้ามานั้น ทุกคนเห็นกลุ่มควันสีขาวๆลอยตามโยธินไป พนักงานทั้งหลายจะทักแต่ก็ไม่กล้ากัน โยธินได้ยิน ก็ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เพราะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากมุกนั่นเอง จวบจนวันสุดท้ายของการฌาปนกิจศพของมุก เมื่อเสร็จงานแล้ว เขาได้ลาครอบครัวมุกแล้วรีบเดินทางกลับกรุงเทพ ซึ่งในใจของเขานั้น คิดถึงมุกอย่างสุดหัวใจ เมื่อเวลาผ่านไปได้สัปดาห์หนึ่ง ด้วยความคิดถึงและอยู่บ้านคนเดียว โยธินจึงจุดธูปหนึ่งดอก เพราะได้ยินมาว่า ธูปหนึ่งดอกเป็นการเรียกวิญญาณ เขาจึงจุด แล้วเปล่งคำพูดเชื้อเชิญให้มุกออกมาพูดคุยกัน เพราะในใจเขาอยากรู้ว่าเธอเป็นอย่างไรบ้าง และด้วยความคิดถึงเหลือจะกล่าว หลังจากสิ้นเสียงเท่านั้น สุนัขที่อยู่บริเวณรอบๆนั้น ก็ได้เริ่มหอนขึ้นมาทันที จู่ๆประตูรั้วก็สั่นเหมือนมีคนมาเขย่า โยธินจึงรีบออกไปดูที่ประตูรั้ว แต่เขาก็ไม่พบอะไร เขาจึงได้เปิดประตูรั้วแล้วอธิษฐาน ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง เปิดทางให้กับมุกได้กลับเข้ามายังบ้านได้ บริเวณรอบๆตัวเขา จู่ๆก็เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้น โยธินได้พยายามมองซ้ายมองขวาหามุก แต่เขาก็ไม่เห็นอะไร นอกจากความว่างเปล่า ทำให้เขาหมดสิ้นความหวัง วันเวลาผ่านไปร่วมเดือน เพื่อนๆของโยธิน ก็เลยคิดว่าจะมาเที่ยวที่บ้านของโยธิน เพื่อเป็นการปลอบใจ เพราะเห็นเขานั้นช่างเศร้าสร้อย และเหมือนว่าไม่มีความสุขในชีวิตเลย เมื่อเพื่อนของโยธินพากันมาสังสรรค์ที่บ้าน ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เห็นกลุ่มควันสีขาวๆลอยตามโยธินตลอดเวลา พอตั้งใจมองดีๆ กลุ่มควันนั้นก็หายไป ส่วนตัวโยธินนั้น เขากลับรู้สึกในใจว่า ทำไมคนอื่นถึงมองเห็น แต่เขาอยากเห็นแต่ไม่เคยได้เห็นเลย เพื่อนๆโยธินพอพบเจอกับเรื่องแบบนี้ ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาในบ้านโยธินอีกเลย จนเวลาผ่านล่วงเลยไปหลายปี โยธินเริ่มเปิดใจคบกับคนใหม่ เธอมีชื่อว่าหง วันหนึ่ง โยธินได้ชวนหงมาทานข้าวเย็นที่บ้านของเขา ในระหว่างที่อยู่ในบ้านนั้น โยธินก็ได้ขอตัวขึ้นไปชั้นบนของบ้าน เพื่อเอาเอกสารไปเก็บที่ห้องทำงานของเขา จู่ๆ เขาก็ได้ยินเสียงร้องกรีดดังมาจากห้องครัว เขาจึงรีบวิ่งลงไปชั้นล่างอย่างรวดเร็ว ด้วยความเป็นห่วงหง เขาวิ่งพุ่งตรงไปหาหงที่ร้องตกใจตัวสั่นไปหมด เขาจึงเข้าไปปลอบเธอ เมื่อเธอหายจากความกลัวลงไปบ้างแล้ว เธอจึงเล่าให้โยธินฟังว่า เธอได้ยินเสียงก๊อกน้ำในห้องครัว แต่ด้วยความที่ห้องครัวมืด เธอจึงเอื้อมมือไปเปิดสวิตช์ไฟ แต่ไฟก็ดันมาติดติดดับดับ สิ่งที่ทำให้หงตกใจกลัว เพราะจู่ๆเธอเห็นร่างผู้หญิงตัวเล็กผมยาวปิดหน้าปิดตา หันมาที่เธอด้วยสายตาอันดุ แต่ไฟในห้องก็ติดติดดับดับจนเธอมองเห็นไม่ชัดเจนมาก แล้วจู่ๆร่างของผู้หญิงคนนั้นก็เข้ามาใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น ลอยเข้ามาปะทะหน้าของเธอ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็พูดกับเธอว่า ออกไป ออกไป จากนั้นร่างของผู้หญิงคนนั้นก็ได้หายวับไปต่อหน้าต่อตาของเธอ ด้วยความกลัวและตกใจสุดขีด เธอจึงร้องกรีดแล้ววิ่งออกจากห้องครัวอย่างเร็วที่สุด ซึ่งไม่นานนัก หงก็เป็นฝ่ายบอกเลิกโยธินไปด้วยสาเหตุอันใด เธอก็ไม่ได้บอกให้เขาได้รับรู้ โยธินเดาเอาเอง ก็รู้อยู่แก่ใจว่าคือเรื่องอะไร เรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นนี้ ไม่ได้มีเพียงหงคนเดียว ผู้หญิงหลายคนที่เข้ามาในชีวิตของโยธิน ทุกคนล้วนแล้วแต่มักจะเจอเหตุการณ์แปลกๆ และมักจะเห็นผู้หญิงผมยาวเหมือนกันทุกคน ส่วนตัวโยธินนั้นกลับยิ่งเศร้าโศก เพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้เขารับรู้ได้ว่ามุกไม่เคยไปไหนจากเขาเลย โยธินจึงพยายามทำบุญให้กับมุกตลอดเวลาเท่าที่เขาจะทำได้ เพราะต้องการให้เธอไปสู่ภพภูมิที่ดี ไม่อยากให้ต้องวนเวียนอยู่กับเขา ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่เคยเอ่ยปากเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ใครได้ฟัง เขาหวังว่าสักวันหนึ่ง มุกจะไปสู่สุคติและจากเขาไปเอง หรือไม่สักวันหนึ่ง เขาคงจะได้พบกับมุกอีกครั้ง หลังความตาย